สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop นะครับ หากมีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นหรือว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเราจะนำมา พูดคุยมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่านช่อง OMK Podcast นะครับ และคลิปนี้นะครับเราก็จะนำประเด็นเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมการคัมแบ็กอยู่นะครับนั่นก็คือวง TWICE นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ย TWICE กำลังมีการคัมแบ็กอัลบั้มเต็มชุดใหม่ล่าสุดของพวกเธอนะครับครั้งนี้เนี่ยการคัมแบ็กของ TWICE ก็ถือได้ว่าเป็นการคัมแบ็กที่เปลี่ยนคอนเซปต์เปลี่ยนแนวเพลงของตัวเองไปอีกแบบนึงนะครับหลังจากที่มีการประกาศแล้วก็ปล่อยทีเซอร์ต่างๆออกมาเนี่ยแฟนคลับก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยนะครับรวมถึงเราเองเนี่ยก็ตื่นเต้นด้วยที่จะได้เห็นการเปลี่ยนรูปแบบเพลงการเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ของ TWICE นะครับและก็มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่เหล่าแฟนคลับของ TWICE เนี่ยได้มีการนำมาพูดคุยนำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับไม่ว่าจะใน Twitter หรือว่าในกระทู้พันทิปเองก็ตามนะครับก็เป็นในเรื่องของการต่อสัญญาของ Member TWICE นะครับกับค่ายสังกัดของเขานั่นก็คือ JYP Entertainment นั่นเองในปีหน้าเนี่ยสัญญาของ Member TWICE หรือว่าวง TWICE เนี่ยจะหมดลงแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับการต่อสัญญาของ Member แต่ละคนในวงนะครับ ก็มีการออกมาตั้งคำถามกันนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยคิดว่า TWICE ใครใน TWICE จะต่อสัญญากันบ้างนะครับโดยคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะครับก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับประมาณว่าทุกคนเนี่ยคิดว่า TWICE จะต่อสัญญากันครบทุกคนในวงไหมหรือว่าไม่ต่อกันทุกคนนะครับและถ้าต่อไม่ครบทั้งเก้าคนเนี่ยคิดว่าใครนะครับจะเดินทางไปในทิศทางไหนหรือว่าใครจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อบ้างนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า TWICE เนี่ยเป็นหนึ่งวงนะครับที่คีปงานวงมากๆแล้วก็เป็นวงที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเกาหลีแต่ว่างานส่วนตัวหรือว่างานเดี่ยวรายบุคคลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับทางค่ายเนี่ยไม่ค่อยจะป้อนงานเดี่ยวรายบุคคลให้เลยมีแค่การคัมแบ็กวงในแต่ละปีนะครับที่ก็ค่อนข้างจะคัมแบ็กถี่เหมือนกันแฟนคลับบางส่วนนะครับก็กังวลว่าเพราะว่างานของ TWICE ที่เป็นงานเดี่ยวเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับในปีหน้าที่จะหมดสัญญาเนี่ยหลายๆคนเองก็คิดว่าแต่ละคนนะครับอาจจะไม่ต่อสัญญาเพื่อที่จะเดินหน้าไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับหนึ่งในนั้นนะครับที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงว่าอาจจะไม่มีการต่อสัญญาต่อนะครับนั่นก็คือแชยองนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวแชยองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นศิลปินในตัวเองสูงมากๆและยิ่งช่วงหลังๆมานี้นะครับทางค่ายเนี่ยไม่ได้มีการให้แชยองเนี่ยเปิดเผยความเป็นตัวของตัวเองมากนักนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นศิลปินสูงนะครับทั้งชอบแต่งเพลงชอบแรปด้วยแล้วก็หลังๆมาเนี่ยสไตล์การแต่งตัวของแชยองเนี่ยก็รู้สึกว่าจะติสมากขึ้นเรื่อยๆค่อนข้างแตกต่างไปจากคอนเซปต์ของวงนะครับแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่า แชยองจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงนะครับที่จะไม่ต่อสัญญาแล้วก็จะเดินหน้าไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับอีกคนนึงนะครับที่แฟนคลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกังวลว่าจะไม่ต่อสัญญานั่นก็คือจงยอนนั่นเองนะครับด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพของจงยอนที่มีในตอนนี้นะครับก็คิดว่าจงยอนเองเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญาแล้วก็กลับไปพักฟื้นรักษาร่างกายรักษาสภาพจิตใจของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อหายดีแล้วก็อาจจะไปต่อสัญญากับทางค่ายอื่นเข้าสู่วงการนางแบบเข้าสู่วงการนักแสดงหรือว่าทำงานสายเพลงต่อไปนะครับในอนาคตส่วนคนที่คิดว่าจะต่อสัญญาแน่ๆนะครับแฟนคลับเนี่ยก็จะพูดถึงจีโยแล้วก็นายอนนะครับที่เมื่อต่อสัญญาแล้วเนี่ยทางค่ายก็สามารถที่จะดันให้เป็นศิลปินโซโล่ได้นะครับเนื่องจาก performance ที่ดีนะครับรวมไปถึงความนิยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายอนหรือว่าจีโยเนี่ยก็สามารถที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวได้ไม่ยากเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแฟนคลับของ TWICE เองก็มีการพูดคุยกันหลายเสียงหลายรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าตัวสมาชิกเนี่ยค่อนข้างจะคีปวงกันมากๆหลายๆคนก็คิดว่าอาจจะต่อกันทั้งวงนะครับเพื่อที่จะทำงานเพลงต่อแล้วก็จะได้เจอกับแฟนคลับต่อนะครับหลายๆคนเหมือนกันที่ออกมาบอกว่าอาจจะต่อสัญญาแค่ สองถึงสาม คนหรือว่าอาจจะไม่ต่อกันยกวงก็มีนะครับค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นเนี่ยแตกออกไปเป็นหลายเสียงกันเลยยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ TWICE ใครที่เป็น Once เนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์วิเคราะห์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราได้นะครับคิดว่าใครในวงเนี่ยจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาบ้างนะครับยังไงใครเป็นแฟนคลับเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นได้นะครับแล้วก็รอติดตาม คัมแบ็กที่จะถึงนี้ของ TWICE กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนในวง TWICE เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง OMK Podcast ของเราด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะนำเรื่องราวเรื่องไหนมาพูดคุยมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ